ถึงแล้วเรียบร้อย เสบียงพร้อม อุปกรณ์พร้อม My Love Resort อยู่ตรงโซนเข้าตรงโซนฟ้าใสภูชิตหมอกสวยฟ้าใสรีสอร์ทนะซอยเดียวกันนะ ซอยเดียวกัน นำเสนอ ถึงแล้วนะฮะ My Love Resort เขาค้อเข้าซอยตรงหน้าจุดชมวิว อำเภอนะจุดชมวิว ตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่